สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ชุมชนไทเขินลุ่มน้ำขาน ชุมชนซึ่งยังคงอัตลักษณ์ที่โดดเด่นอยู่ในภาคเหนือ เป็นชุมชนที่มีทั้งวัฒนธรรม ภาษา อาหาร การแต่งกาย รวมไปถึงสถาปัตยกรรมที่โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์เฉพาะ และใช่ค่ะ ทุกท่านอาจจะพอรู้จักกับชาวไทเขินลุ่มน้ำขานมาบ้างแล้ว แต่วันนี้เราจะพาท่านไปรู้จักกับพวกเขาในอีกมุมมองหนึ่งที่ท่านอาจจะยังไม่เคยเห็น เราจะไปดูกันว่าพวกเขามีวิธีการในการจัดการตนเองยังไง รวมไปถึงมีวิธีการในการรวมกลุ่มกันเพื่อสร้างรายได้ให้กับตนเอง กับครอบครัว และกับชุมชนของพวกเขาได้อย่างไรค่ะ ไปกันเลยไหมคะ
ชุมชนไทเขินลุ่มน้ำขาน ตำบลท่าวังพร้าว อำเภอสันป่าตอง จังหวัดเชียงใหม่ เป็นชุมชนหนึ่งที่ยังปรากฏอัตลักษณ์ของกลุ่มชาติพันธุ์ไทเขินอย่างเป็นรูปธรรม เป็นหนึ่งในชุมชนท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมที่ยังดำรงวิถีชีวิตและวัฒนธรรมแบบชาวไทเขิน ทั้งทางด้านภาษา อาหาร การแต่งกาย รวมไปถึงบ้านเรือนที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของชาวไทเขิน
สวัสดีครับ ผมนายธนภัทรสิทธิเจริญ หรือปหลวงป้ายผู้ใหญ่บ้านบ้านต้นแหน้อยหมู่ที่เจ็ดตำบลตะวังเป้าอำเภอสันป่าตอง จังหวัดเชียงใหม่ครับ ครับ อย่างแรกคือการกลับมาก็คือการทำมาทำให้หมู่บ้านเฮามีความที่เจริญก้าวหน้าไปข้างหน้า โดยการที่ว่านำคนรุ่นใหม่กลับเข้ามาให้มีบทบาท แล้วก็ต่อยอดในสิ่งที่บ้านเฮาได้เป็นอยู่ทุกวันนี้นี่คือเรื่องของอัตลักษณ์ของไทเขินไม่ว่าจะเป็นภาษา การกินการอยู่ เอกลักษณ์ในสถาปัตยกรรมต่างๆ เพื่อให้คนรุ่นใหม่ได้นำไปต่อยอดนำไปให้ข้างนอกได้รู้ได้เห็นนะครับ หน่วยงานที่ได้เข้ามาให้บทบาทในความสำคัญของเอกลักษณ์อัตลักษณ์ไทเขินของเฮาก็มีมากมายไม่ว่าจะเป็นสภาวัฒนธรรมจังหวัด สภาวัฒนธรรมอำเภอ รวมถึงสภาวัฒนธรรมตำบล และก็มหาวิทยาลัยต่างๆ ก็ได้เข้ามาทำงานวิจัยคือกับหมู่บ้านของเฮาเพื่อที่จะได้ต่อยอดในของการเป็นเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของไทเขิน และที่ผ่านมาก็ต้องขอขอบคุณทางมทรล้านนาที่ได้มาให้ความสำคัญกับหมู่บ้านของเฮาเป็นอย่างมาก ซึ่งเฮาจะหันกันได้ตามโซเชียลตามสื่อต่างๆ กันในช่วงนี้เป็นอย่างนักนะครับ ครับผมก็คือ ตั้งแต่ที่ผมได้กลับมาเนาะก็มาทำมาต่อยอดในการท่องเที่ยว เพราะว่าเรามีเอกลักษณ์เป็นของเราไม่ว่าจะเป็นสถาปัตยกรรม ภาษาอัตลักษณ์ การกินการอยู่ของเรา และก็เราก็มีรถรางของเราเราก็พานักท่องเที่ยวที่ได้เข้ามา ในการเชยชมหมู่บ้านของเราในการเรียนรู้วัฒนธรรมไทยเขินของเราเราก็มีแหล่งเรียนรู้วัฒนธรรมไทยเขินของเรา ไม่ว่าจะเป็นศูนย์การเรียนรู้บ้านไทยเขิน ศูนย์การเรียนรู้วัฒนธรรมไทยเขินและก็ ศูนย์การเรียนรู้การทำเครื่องเขินภายในหมู่บ้านเรามีค่อนข้างครบวงจรนะครับ ก็อยากจะฝากคือกับคนรุ่นใหม่ได้เข้ามาเรียนรู้ ศึกษาวัฒนธรรมอัตลักษณ์ไทยเขินของเฮาเพราะว่าเฮามีภาษาของเฮาเป็นเอกลักษณ์ อย่างน้อยเฮาเขียนมาได้ก็อยากให้คนรุ่นใหม่อู้ได้ก็จะเป็นการรักษาต่อยอดวัฒนธรรมไทยเขินของเฮาภาษาไทยเขินของเฮานะครับและสุดท้ายก็อยากจะ ขอเชิญชวน มาแอว บ้านไทยเขินเฮากันนักๆนะครับ ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับผมนายอเนกพวงคำเป็นประธาน วัฒนธรรมของหมู่บ้านและก็เป็น ผู้อำนวยการศูนย์ วัฒนธรรมไทยเขินลุ่มน้ำขาน บ้านตัวเห็นน้อยอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่ครับ ครับสำหรับชุมชน ไทยเขินลุ่มน้ำขานนะครับ ก็มีอยู่ประมาณ เจ็ดถึงแปด หมู่บ้าน หมู่บ้านแรกที่มาคือบ้านป่าซักนะแล้วก็ขยายไป ตัวแห่หลวงตัวแห่น้อยบ้านต้นเกตบ้านนำรัด แล้วก็ไป ตาโลกา เขินกอมแล้วก็ตาเดือ และรวมถึงบ้านต้นกอกด้วย อยู่ทางตอนใต้ของอำเภอสันป่าตองครับ สำหรับจุดเด่นอัตลักษณ์ไทยเขิน ที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของภาษาเพราะว่าเป็นเรื่องที่การสื่อสารเนาะแล้วก็สำเนียงที่แตกต่างจาก ชาติพันธุ์อื่น อันที่สองเรื่องของสถาปัตยกรรมหรือสิ่งปลูกสร้าง ครับอันที่สามก็เรื่องของการแต่งตัว แล้วก็อันที่สี่เรื่องของอาหาร การกิน สำหรับสถาปัตยกรรมที่โดดเด่นที่สุดก็เรื่องของ ทรงบ้านนะครับที่หลังคาที่เป็นทรงปัญญา และที่สำคัญกันนี้มีจองปีอยู่บน อยู่บนส่วนบนของ หลังคา และก็เป็น บ้านไม้ใต้ถุนสูงเพราะว่ามีน้ำท่วมเนาะ อีกอย่างหนึ่งก็ ถ้าหาก บ้านโบราณที่เก่าแก่ก็ที่มีปล่องหลุมอยู่ ครับเพื่อที่จะเอาไว้นอนตากลมครับ ครับเนื่องจากเป็นครูมาก่อนก็เลยมีความคิดว่า เครื่องมือเครื่องใจของชาติพันธุ์ไทยเขินลุ่มน้ำขานนี่ ที่สูญหายแล้วก็บ่มีไพ่หูจักก็เลยรวบรวมไว้แล้วก็เพื่อที่จะ คือเยาวชนหรือผู้ที่สนใจได้มาศึกษา เรื่องของ ที่ที่ฝากไว้ก็คือเรื่องของลูกหลาน พยายามคือหรือก็ฝึกภาษาไทยเขินไว้นะครับ แล้วตอนถ้า พี่น้องสนใจที่มาพอวัฒนธรรมไทยเขินก็มาได้ครับบ้านต้นแหนน้อยสัมปะตองอำเภอสัมปะตองครับ
ในการวิจัยครั้งนี้ คณะผู้วิจัยได้ใช้ SWOT Analysis เพื่อศึกษาศักยภาพของชุมชน และใช้ Towns Matrix ในการสร้างรูปแบบการจัดการตนเองของชุมชน ผ่านกระบวนการคิดเชิงออกแบบ หรือ Design Thinking ได้ต้นแบบนวัตกรรมในรูปแบบของการจัดตั้งศูนย์อัตลักษณ์ไทเขิน ที่ประกอบไปด้วยกิจกรรมต่างๆ ที่ชุมชนมีส่วนร่วมคิด ร่วมสร้าง และดำเนินงาน อาทิเช่น การจัดการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม การพัฒนาผลิตภัณฑ์ของที่ระลึก การสอนทำอาหารไทเขิน โดยคณะผู้วิจัยได้ทำการทดสอบกิจกรรมเหล่านี้ ร่วมกับหมู่บ้านต้นแหนน้อย ซึ่งเป็นหนึ่งในชุมชนไทเขินลุ่มน้ำขาน ผ่านโครงการความร่วมมือ ระหว่างมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา กับหน่วยงานทั้งในและต่างประเทศ โดยได้รับผลตอบรับอย่างเป็นที่น่าพอใจ
สวัสดีเจ้า เจ้านางอรพินคูตระกูล เป็นเจ้าของเฮือนตุ้ยมอน ซึ่งเป็นแหล่งเรียนรู้ ของวัฒนธรรมไทยเขินบ้านต้นแหนน้อยเจ้า ภาษาเขินเจ้า ภาษาเขินตีว่า อู้กันกวันเนี่ยส่วนมากก็บ่บ่มีที่ไหนเหมือนเนาะเจ้า แล้วก็ผ้าตอ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของบ้าน ของชุมชนไทยเขินเฮา แล้วก็เป็นเครื่องเขิน ซึ่งซักจักสานด้วยไม้ไผ่เจ้า เป็นงานที่ประณีตสวยงามเจ้า อ๋อ ส่วนมากที่ไปร่วมประชุมอะเจ้า ร่วมประชุมวางแผน ของหมู่บ้าน เวลามีท่องเที่ยวมา ก็เป็นส่วนหนึ่งในการประชุมแล้วก็คือ บ้านเป็นแหล่งท่องเที่ยว เป็นแหล่งการเรียนรู้ของหมู่บ้านตัวเจ้า ก็อยากคือหมู่บ้านไทเขินเฮาเนี่ยเป็นตีฮู้จักนะเจ้า แล้วก็เป็นแหล่งเรียนรู้ ของวัฒนธรรมไทเขินที่มันคงอยู่ไปเมินๆ แล้วก็อยากคือส่วนการศึกษาเนี่ยเจ้า ปานักเรียน นักศึกษามาศึกษาเรียนรู้บ้านเฮาเจ้าก็จะได้เรียนรู้ว่าบ้านเฮามีอะไรอย่างดีๆนักเจ้า
จากทั้งหมดที่ทุกท่านได้รับชมไป จะเห็นได้ว่าชุมชนไทเขินลุ่มน้ำขานแห่งนี้ มีรูปแบบนวัตกรรมการจัดการตนเองที่น่าสนใจ อีกทั้งยังสามารถสร้างรายได้ให้กับตนเอง ครอบครัว และชุมชนได้เป็นอย่างดี พวกเราก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ทางชุมชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จะสามารถส่งเสริม พัฒนา รวมไปถึงต่อยอด ให้ชุมชนไทเขินลุ่มน้ำขานแห่งนี้ เป็นต้นแบบชุมชนแห่งการจัดการตนเองที่ยั่งยืน และคงไว้ซึ่งอัตลักษณ์ของชุมชนสืบไป
มาแอวชุมชนไทเขินลุ่มน้ำขานบ้านเฮากันนักๆนะเจ้า